สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ GEE Channel นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Black Desert Mobile อีกครั้ง วันนี้ก็ถึงอาทิตย์ใหม่แล้วนะครับ ที่เป็น patch ใหญ่พอสมควรนะครับ ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยที่โดยที่ patch อาทิตย์นี้นะครับ จะเกี่ยวกับหินแปรธาตุโกลาหลเป็นหลักนะครับไปเราเริ่มกันเลยแล้วกันครับสำหรับ patch อาทิตย์นี้ ก่อนที่จะรับชม patch กันนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้กรอกโค้ดกันก่อน โดยที่ CODE CODE นี้นะครับ จะได้อยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง มุกดำนะครับ หนึ่งพัน อัน สอง กล่องเลือกระหว่างกลไก หนึ่ง อันกับอาคาสามอันนะครับ ชื่อโค้ดว่า THANKYOUVERYMUCH ครับ อันนี้ก็คือไปกล่องกันด้วยนะ เรื่องแรกนะครับ สัปดาห์นี้ก็คือ หินแปรธาตุโกลาหลนะครับ โดยที่หินแปรธาตุโกลาหลนี้จะทำได้นะครับ เราจะต้องปลดล็อก quest เรื่องราวก่อนก็คือ วิถีควบคุมพลังยิ่งใหญ่นะครับ โดยที่ quest quest เนี้ยมันจะติดทำไปนะครับ มันจะติดอยู่สองอย่างก็คือให้หาสมุดกลับไปที่ทะเลทราย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวผมขอเริ่มทำ quest แป๊บหนึ่งโอเคครับสำหรับ quest เรื่องราวหินแปรธาตุนะครับ มันจะมาถึงปราสาทคอน ตรงนี้เนี่ยมันจะยากหน่อยครับ คือเราจะต้องหลบ monster เพื่อไปหาของนะครับ การหาของนี้มันจะเป็นสมุดนะครับ จะอยู่ตรงหัวมุมหน่อย โดยที่มันจะเป็นหัวมุมตรงสะพาน เดี๋ยวผมไปให้ดูนะสักครู่หนึ่ง ตรงนี้ครับ มันจะเขียนอยู่ครับว่าให้เราทำการค้นหานะ อันนี้คือหนึ่งจุดแรกนะครับ ผมหลบ monster ก่อน โอเคครับ หลังจากที่ทำการเก็บสมุดนะครับสองเล่มเสร็จ quest ก็จะเป็นอันเสร็จครับ อันนี้คือ quest ที่มันจะยากหน่อยนะ มันมีอยู่สองอันคือตรงนี้ quest ต่อมานะครับ จะเป็น quest ให้เราหาหินดำนะในทะเลทราย ส่วนนี้เราจะต้องวิ่งหาหินดำนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้เพื่อนๆดูว่ามันอยู่จุดไหนนะ รอสักครู่หนึ่งให้ออกมาทางซ้ายนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจ quest มาถึงที่นี่นะครับ จะเจอก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับนะครับ มันจะก้อนใหญ่หน่อย โดยที่ตรงนี้พอมาถึงมันก็จะเป็นการเซต quest ให้นะครับ หลังจากที่เราทำ quest เรื่องราวเสร็จนะครับ เราจะเปิดเนื้อหาใหม่ในหัวข้อการผลิตนะครับ โดยที่หัวข้อนี้นะครับจะอยู่ในเมนูการผลิตครับเหมือนเดิม จากนั้นนะครับมาในส่วนของหินแปรธาตุนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหินแปรธาตุเนี่ยจะขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะ หินแปรธาตุกลมกลืนนั่นเองนะครับ อย่าลืมไปกดสร้างกันนะครับ ในส่วนนี้สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ได้ดูคลิปผมใช่ไหมใช่ไหมครับ เกี่ยวกับคู่มือการเตรียมความพร้อมหินแปรธาตุนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าเราดองไว้นะครับ ก็คือร้านค้าผู้ผิดสิเป็น quest คำสั่งพิเศษหรือ quest ม่วงนะครับ มันสามารถมารับ quest ของกอกัสตรงนี้ได้นะ มันจะมีสอง quest ด้วยกันนะครับ โดยที่สอง quest เนี้ยมันจะให้ใช้อ่า quest ม่วงนะครับ ทั้งหมดประมาณ สิบห้า ครั้งกับใช้ร้านค้าแพทริจิโออ่ะที่สุ่มอ่ะนะครับ อีกสิบ ร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับเพื่อทำการปลดล็อกไอ้ หินแปรธาตุโกลาหลอีกสองแบบนะก็คือหินตีมอนกับหินแปรธาตุแห่งโชคนั่นเองนะครับ ก็ลืมมารับ quest กอกัดกันนะครับอันนี้คือถ้าไม่ทำนี่มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะประมาณ แปด วันด้วยกันถ้าไม่ทำนะ ต่อมาครับผมจะพูดถึงวิธีการประกอบหินแปรธาตุโกลาหลนะโดยที่เราต้องมีหินแปรธาตุกลมกลืนก่อนครับที่มาจากการสร้างจากนั้นแล้วก็เอาหินแปรธาตุโกลาหลอื่นๆเนี่ยใส่เข้าไป ซึ่งรายละเอียดของการค้าหินแปรธาตุอื่นเนี่ยจะไม่มีอะไรมากครับ หนึ่งคือใช้อาฆาตครับสองใช้กลไก สามใช้หินลาพิส สี่ก็จะใช้ไอ้ตัวแผ่นหนังสือกระดาษนะครับในการทำเล่มคัมภีร์หินแปรธาตุนั่นเองเดี๋ยวผมจะไปดูที่เมนูนะครับการผลิตให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีสองชิ้นนี้ ถ้าเราไม่ทำการกดสร้างหินแปรธาตุกลมกลืนก่อน ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าเรานะครับไม่ทำ quest ของกอกัสก็คือ ซื้อของนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งของร้านค้าเพทิจิโอแล้วก็ทำ quest ม่วงนะครับ quest รายวันเนี่ยอีกสิบห้าครั้งก็จะไม่สามารถปลดล็อกไอหินอีกสองอันได้นะครับก็อย่าลืมไปปลดล็อกกันนะครับ ในส่วนของอานุภาพหินแปรธาตุนะครับมันสามารถมีได้ถึงสี่สิบหน่วยด้วยกันนะครับหรือสี่สิบระดับโดยที่ระดับของมันเนี่ยมันจะมาจากหินแปรธาตุโกลาหลนั่นเอง ถ้าย้ำว่าถ้านะถ้าหินแปรธาตุโกลาหลอันไหนของเรานะครับเป็นเลขโรมันแล้วนะครับมันจะนับตามเลขโรมันนั่นเองทั้งสี่ก้อนรวมกันก็คือสี่สิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างละสิบนะครับในสมมุตินี้นะครับผมจะได้นะครับรางวัลประสิทธิภาพของหินแปรธาตุโกลาหลมาหนึ่งเพราะว่าอันเนี้ยผมเป็นเลขธรรมดาอยู่ไม่ใช่เลขโรมันนับว่าศูนย์แต่อันเนี้ยเป็นเลขโรมันหนึ่งแล้วนับหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับต่อมาครับในส่วนของ quest เรื่องราวอีกอันหนึ่งก็คือ quest เรื่องราวปลุกพลังหินแปรธาตุโกลาหล เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราทำหินแปรธาตุโกลาหลทั้งสี่แบบใส่ในหินแปรธาตุโกลาหล เม็ดใหม่ที่ชื่อว่าหินแปรธาตุกลมกลืนแล้วนะครับต้องทำให้ครบก่อนถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้การปลดล็อกอันนี้นะครับจะเป็นการจะเป็นการนะจะเป็นการปลุกพลังพร้อมกับตีบวกมันได้นะครับเราสามารถตีบวกไอ้ตัว ไอ้หินแปรธาตุกลมกลืนอันใหม่นี้ได้นะครับซึ่งต่อมานะครับจะเกี่ยวกับผลึกแห่งความโกลาหลเผาไหม้ หรือหินที่ใช้ตีหินสมดุลนั่นเองนะครับตอนนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะสามารถตีได้จนถึงเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนสีม่วงๆนี่ก็คือเก็บไว้ยังไม่ต้องรีบใช้นะครับใช้หลังเวลหนึ่งร้อยห้าสิบจะคุ้มที่สุดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ต่อมาครับผมจะพูดถึงการปรับ balance อาทิตย์นี้โดยที่การปรับ balance อาทิตย์นี้จะเกี่ยวความเร็วการโจมตีของอาชีพ Lancer นะครับ ตอนนี้นะครับ Lancer skill ที่ถูกปรับมานะ skill แรกคือจู่โจมรวดเร็ว skill ทำมาหากินของมันตัวนี้ ที่สามารถ cancel animation ของ skill อื่นของมันได้นะครับ เพิ่มระยะทางการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ปรับปรุงให้สามารถ combo กับ skill ชื่อว่าแทงสายฟ้าแลบได้แล้วนะครับคือใช้จู่โจมก่อนแล้วก็แทงสายฟ้าแลบมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ ต่อมาครับ skill แทงสายฟ้าแลบครับ อันนี้จะใช้นะครับ สามารถปรับปรุงใช้กับ skill มันเองได้คือแทงนะครับแทงใช้ skill ติดต่อกันเนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ skill โล่ไร้มลทิน skill นี้จะปรับปรุงให้สามารถตามไปทิศทางของศัตรู ได้แล้วนะครับขณะที่ใช้ทักษะอยู่เมื่อก่อนเนี่ยพอกดใช้เนี่ยแล้วศัตรูเคลื่อนที่เนี่ย ยังไม่ทันจะออกเลยมันโจมตีที่เดิมมันไม่โจมตีตามตามศัตรูนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆของ Lancer นะครับอันนี้ในการปรับมา สองก็คือเพิ่มความเร็วการโจมตีของ skill นี้และก็สามครับ combo กับ skill แทงสายฟ้าแลบได้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาครับ passive นะครับ ถ้านะครับติด passive เมื่อไหร่จะเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับเมื่อคงสภาพวิ่งนาน สองจุดห้า วิ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากถ้า passive มาทำงานเมื่อไหร่นะถือว่าโคตรจะวิ่งไวนะครับ Lancer ณขณะนี้ ต่อมาครับยักษ์ยักษ์เนี่ยจะโดนอยู่แค่ skill เดียวก็คือระเบิดต่อเนื่องครับ skill นี้นะครับระเบิดต่อเนื่องถ้านะครับเรากดใช้ skill ค้างไว้เนี่ยฮิตสุดท้ายเนี่ยระยะทางมันจะลดลงนะครับคือมันไม่น่าควรที่จะไกลขนาดนั้นนะครับถ้าเป็น skill อ่าตัวสายตีใกล้นะแต่ skill มันไกลมากมันเลยต้องโดน nerf นะครับ skill นี้ ต่อมาครับผมจะเป็นการพูดเปรยๆนะครับเกี่ยวกับซีซั่นใหม่ของอ่าตาสัญลักษณ์ประจำตระกูลนั่นเองซีซั่นที่เก้านะครับจะเข้ามานะครับในวันที่สองสิงหาคมนะครับเร็วๆนี้เนี่ยอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ จะมาในวันที่สองสิงหาคมนั่นแปลว่าอะไรเราควรใช้ใบเพิ่มเนี่ยที่เพิ่มรอบมาเนี่ยก่อนวันที่สองนั่นเองคือวันที่หนึ่งก็ใช้ให้มันหมดไปซะนะ ใช้หมดก่อนเลยจากนั้นคือเข้าซีซั่นใหม่เราจะได้โอนนะครับพวกตาสัญลักษณ์ไปยังซีซั่นใหม่ได้ได้นะครับอันนี้ ต่อมาผมจะพูดเรื่องกิจกรรมครับกิจกรรมแรกก็คือรับรับของขวัญพิเศษนะคือเราแค่เข้าเกม กดรับของขวัญได้เลยคืนนี้โดยที่มันจะได้อะไรบ้าง มันจะได้ของตามนี้ครับอัญมณีอาฆาตมหัศจรรย์หนึ่งอันกล่องอัญมณีแห่งมิติหนึ่งอันใบตอกตาประทับที่ประเมินค่ามาได้ยี่สิบอันนะครับกล่อง ลึกลับดึกดำบรรพ์ของเนรูด้านะครับหนึ่งร้อยอันแล้วก็กล่องเซตใบข้าวร่วงจัดบอสโลกนะครับอีกหนึ่งอัน ต่อมาครับกิจกรรมนี้ก็เป็นโค้ดเก่านะถ้าใครยังไม่ใช้ก็อย่าลืมกดใช้กันนะครับต่อมาครับกิจกรรมในสุดมันก็กลับมาแล้ว การเปิดวิหารพระอาทิตย์วิหารพระอาทิตย์ครับมันจะเป็นของที่ดีๆพวกแบบชุดเกาะนู่นนี่นั่นแต่ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้นะครับมันจะมาเป็นของอะไรนะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือดูรอบไว้นะครับจะมี ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่เท่านั้นเวลาตามนี้เลยแต่ว่าเป็นเวลาภายในเกมนะ โดยที่เราจะต้องเตรียมเงินไว้มันใช้เงินในการบริจาคหาของรางวัลนะ ต่อมาครับกิจกรรมนะครับกล่องเครื่องประดับแห่งการขอบคุณก็คือเราต้องทำ quest กิจกรรมพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะมีของรางวัลตามนี้ให้เราไปกดแลกเพื่อแลกเป็นของรางวัลชิ้นเดียวก็คืออันนี้ครับ กล่องเครื่องประดับแห่งการขอบคุณ เราจะได้ไอเทมนะครับเป็นประดับชมพูนั่นเองนะครับ ต่อมาครับกิจกรรมบอร์ดเช็คชื่อพิเศษ ให้ทำการเช็คชื่อเข้าเกมครับรับของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม ต่อมาครับกิจกรรมรับเหรียญตาแห่งการขอบคุณครับก็คือเชื่อมต่อเกมกำจัดศัตรู ห้าพัน ตัวรวบรวมนะครับ ภารกิจรายวันนะครับตามนี้รับของรางวัลเป็นแบบนี้ครับก็คือ เหรียญตาแห่งการขอบคุณ เราจะต้องสะสมเหรียญเนี้ยแล้วกดแลกเปลี่ยนนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนของอะไรก็ได้ที่อยู่ในนี้นะอย่าลืมไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ ต่อมาครับภารกิจล็อกอินเกมต่อเนื่องครับให้เราทำการล็อกอินเกมนะครับตามที่กำหนดรับของรางวัลทางด้านขวามือไปเลยนะจะเห็นได้ว่าจะมีพวกนี้ อันนี้ไม่ได้เห็นการขอบคุณพวกอ่าไอเทมพิเศษนะครับที่ไว้ใช้แลกเครื่องประดับชมพูนั่นเองเดี๋ยวผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะเป็นไอเทมพิเศษ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอัปเดตประจำอาทิตย์นี้ต้องบอก patch ใหญ่ที่สุดก็คือไอหินแปรธาตุโกลาหลนั่นแหละแต่บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่ครับเพราะว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวผมบอกไปคือถ้าใครยังไม่ดูคลิปคู่มือการเตรียมความพร้อมพวกหินแปรธาตุโกลาหลเนี่ยสามารถกดย้อนดูได้นะ โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกรายละเอียดว่าต้องเตรียมของอะไรบ้างใช้ยังไงบ้างซึ่งของที่ใช้ค่อนข้างเยอะมาก อาทิเช่นอาคาดเนี่ยยี่สิบเมตรกลไกสิบเมตรสำหรับหินแปรธาตุกลมกลืนที่เป็นหินแปรธาตุรวมนะต่อมาคือหินแปรธาตุอื่นๆเนี่ยอีกสี่แบบใช้ของรางวัลคล้ายๆกันก็คือตามนี้ กลไกสองอาคาสิบก็คือสี่แบบสี่สิบเมตรอาคาด กลไกนะครับมีสี่แบบคูณสองเข้าไปเป็นแปดเมตรกล่องหนังสือนะครับตรงนี้ก็สี่เล่ม หินลาพิษอีกหนึ่งร้อยยี่สิบอันนะครับเพราะอย่างละสามสิบนั่นเองก็ลืมไปสะสมกันนะครับ สำหรับเพื่อนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของทำคลิปครับแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ